อนุบาลสองพร้อมหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วกฎกติกาในการฟังนิทาน
นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง หนึ่งเอาไว้จงฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย
วันนี้เป็นวันดี ซึ่งพวกเรา พวกเรามีนิทานสนุกสนุกแฝงไปด้วยคติธรรมสอนใจในเรื่องกบเลือกนาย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 
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบึงเล็กๆอันแสนอุดมสมบูรณ์ มีฝูงกบหลายครอบครัว อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาเนิ่นนาน โดยไม่มีใครมารบกวน และไม่มีใครมาคอยควบคุม อยากทำสิ่งใดก็ทำได้ตามความต้องการ แต่แล้ววันหนึ่ง กบวัยรุ่น เกิดความรู้สึกว่า สิ่งที่พวกตนเป็นอยู่ ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดีนะ จึงขอให้กบทุกตัว มาประชุมร่วมกัน กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
ขอบคุณฝูงกบทุกๆตัวที่มาประชุมในวันนี้นั่นขอรับ
กบวัยรุ่นกล่าว
พวกเราน่ะเคยอาศัยกันแบบอิสระมานานนานแม้จะไม่มีปัญหาหนักกังวลใจมากนักแล้วก็แต่ฉันคิดว่าเราควรจะมีหัวหน้าแล้วก็กฎหมายมาปกครองพวกเรานะว่าไหมว่าไหม
เมื่อกบวัยรุ่นเอ่ยเรื่องที่อยากแถลง คุณลุงกบตัวหนึ่ง ก็ตะโกนถามขึ้นว่า
เอ้าแล้วใครกันเล่าที่จะมาเป็นเจ้านายของเราแล้วก็ออกกฎหมายเหล่านั้นแหละ
กบวัยรุ่นครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ตอบออกมาว่า
งั้นเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ฉันจะไปขอจากเทวดามาให้ดีกว่าท่านต้องช่วยจัดการให้ได้แน่ๆเลย
กบทุกตัวล้วนเห็นด้วยกับความคิดนี้ เช้าวันต่อมา กบวัยรุ่น ได้ออกเดินทาง ไปพบกับเทวดา เมื่อไปถึงท่านก็ต้อนรับกบน้อยตัวนี้เป็นอย่างดี เทวดาจึงพูดว่า
อืมอุตส่าห์เดินทางมาไกลขนาดนี้เจ้ามีเรื่องอันใดให้เราช่วยหรือจะกบน้อย
กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
ฝูงกบของพวกกับผมเนี่ยไม่มีผู้ปกครองหรือกฎหมายอะไรเลยขอรับผมเลยอยากจะให้ท่านช่วยมอบหัวหน้าให้สักตัวหนึ่ง
กบวัยรุ่นขอร้อง เทวดาจึงพูดว่า
โธ่นึกว่าเรื่องอันใหญ่ที่แท้กบอย่างพวกเจ้าก็อยากจะมีเจ้านายบ้างนี่เอง
ท่านเทวดาพูดยิ้มยิ้ม เทวดาจึงพูดว่า
งั้นเอาอย่างนี้เจ้าเดินทางกลับไปเถิดเราได้ส่งเจ้านายที่จะคอยปกครองฝูงกบไปที่บึงน้ำนั่นแล้ว
กบวัยรุ่นได้ยินดังนั้น จึงตื่นเต้นดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณ กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
ขอบพระคุณท่านเทวดา กระผมจะไม่มีวันลืมพระคุณนี้เลยขอรับอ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 บ
เมื่อกบวัยรุ่นเดินทางกลับมา ก็เห็นฝูงกบทั้งหลาย ต่างไปยืนรุมล้อมกันที่บึง สิ่งที่พวกมันรุมล้อมคือขอนไม้ที่ลอยลงมาจากฟากฟ้า โดยไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่เจ้ากบวัยรุ่นรู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้คือเจ้านายใหม่ของพวกมันนั่นเอง กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
พี่น้องกบทั้งหลายสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดานะแต่นี่คือเจ้านายใหม่ที่เทวดาให้กับพวกเรานี่เอง
ลุงกบจึงพูดว่า
โอ้อย่างนี้นี่เองเจ้านี่ก็เก่งไม่เบานะเนี่ยส่วนท่านเทวดาก็ช่างมีเมตตาต่อพวกเราเหลือเกิน
คุณลุงกบชื่นชมความพยายามของกบวัยรุ่น แล้วกบทุกตัวต่างโห่ร้องดีใจ พร้อมกับคำนับขอนไม้ผู้เป็นเจ้านายใหม่อย่างปลื้มใจ เวลาผ่านไปหลายวัน เจ้านายคนใหม่ ได้แต่นอนเฉย แม้ว่าจะมีกบตัวน้อยขึ้นไปกระโดดโลดเต้นบนนั้น เจ้านายขอนไม้ก็ไม่ว่าอะไร ทำให้ฝูงกบกลับมาประชุมกันอีกครั้ง
เอ
ลุงกบจึงพูดว่า
เอมันชักจะยังไงยังไงล่ะเนี่ยทำไมเจ้านายของพวกเราถึงไม่พูดจาหรือทำอะไรกันบ้างเลยล่ะเนี่ย
คุณลุงกบถามกบวัยรุ่น กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
โอ้ฉันก็เคยว่าอย่างนั้นนะคะลุงคุณลุงเอาอย่างนี้ดีไหมอ่ะฉันจะไปขอเจ้านายใหม่กับเทวดาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเพื่อท่านจะหาเจ้านายที่ดีกว่านี้มาให้เนี่ย
ว่าแล้วเจ้ากบก็เดินทางไปพบกับเทวดาทันที เทวดาพูดว่า
มีเรื่องอะไรอีกเราจะกบน้อย
ท่านถามท่านเทวดาถามด้วยความสงสัย กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
คือกระผมอยากจะขอเจ้านายใหม่นะขอรับเจ้านายที่ท่านส่งมาให้ตอนนั้นวันวันไม่ได้ทำอะไรเลย
กบวัยรุ่นร้องขอเทวดาจึงพูดว่า
ได้สิ อยากมีเจ้านายใหม่ใช่ไหมเพราะไม่พอใจเจ้านายคนเก่านี่เอง
เทวดาพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับท่านเทวดาครับ
กบตอบรับเทวดาจึงพูดว่า
เอา งั้นกลับไปที่บึงเถิดเราส่งเจ้านายใหม่ไปให้แล้ว
ได้ยินอย่างนั้นเจ้ากบจึงกล่าวขอบคุณและจากไปทันที พอเดินทางมาถึง เจ้ากบวัยรุ่นก็ต้องตกใจ เพราะเจ้านายใหม่ของพวกมันคือนกกระสาซึ่งตอนนี้ได้ละวิ่งไล่กินกบไปทีละตัวทีละตัวทุกวัน จนกบแทบไม่เหลือ ส่วนกบที่เหลือก็ไปร้องขอต่อเทวดาอีกครั้ง กบวัยรุ่นจึงพูดว่า
โอ้ยเทวดาเทวดาพวกเราไม่อยากได้นกกระสาอีกแล้วอ่ะมันจริงพวกเราจะแทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะเทวดา
เทวดารำคาญพวกกบจึงกล่าวว่า
อุเม หากพวกเจ้าไม่พอใจในความเป็นอยู่แบบเดิมอย่างนี้ละก็พวกเจ้าก็จงทนเผชิญหายนะที่ร้องขอกันต่อไปเถิด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่มีเจ้านายมาคอยปกครองเลยยังดีกว่าให้คนนิสัยโหดร้ายมาคอยควบคุมและความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้นอาจนำภัยมาสู่ตนเองในภายหน้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคะเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
กบน้อยแคระตัวนี้ คุณคุณครูเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูชื่อว่าคุณครูอะไรคะลูกใครรู้บ้างยกมือขึ้น
คุณครูอะไรคะเด็กๆ
ครูแต่งคะครูแต่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ครูแต่งเลยค่ะ เสียงเสียงก็เล็กตามตัวไปด้วยนี่คนต่อไปค่ะเป็นเทวดาใครรู้บ้างว่าคุณครู ท่านนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย คุณครูอะไรคะ คุณครูมน คุณครูมนใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวถามสิใช่โอ้โห
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวไปเจอกบแคะแล้วมาเจอกบตัวสูงวัยรุ่นนิด นะคะกบวัยรุ่นอ่ะโอ๊ยนี่ไม่ใช่นะเมื่อกี้วัยรุ่นเดี๋ยวขอหันทางนี้ เดี๋ยวคุณครูคนนี้อยู่อนุบาลสองแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกบตัวนี้ชื่อว่ากบคุณครูอะไรคะ ใครรู้บ้างลูกคุณครูอะไรคะ ครูบอลครับ ครูบอลใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ครูบอลหน่อย ต่อไปนี่เลยเขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเป็นคู่แข่งกับกบแคะ นะคะใครรู้บ้างคุณครูท่านนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรคะลูก ครูอะไรนะคะ มีคนตอบถูกครูอะไรนะคะ ครูออสเป็นคำตอบที่
ถูกต้องแล้วค่ะ
แม่ขอเสียงปรบมือให้ครูออสหน่อย ต่อไป ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะคะ นกกระสาเมื่อกี้เด็กๆบอกเป็ดค่ะเป็ดกากาก นกกระสานะลูกนกกระสาใครรู้บ้างคุณครูท่านนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรลูก คุณครูอะไรนะ คุณครูนิ่มเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะคะขอเสียงปรบมือให้เด็กหน่อย โอ้โห กบวัยรุ่นไม่รู้ว่ากบตกสีสีตกกบวัยรุ่นมาขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ใครรู้บ้างว่ากบวัยรุ่นเขากินมาเยอะเขากินเยอะมากชุดเขาอาจแตกได้แล้วขอถามเขาก่อนใครรู้บ้างคุณครูท่านนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรคะ คุณครูอะไรนะคะ คุณครูหญิงเป็นคำตอบที่ ต้องแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ครูหญิงหน่อยค่ะ วันนี้นะคะเราบรรดากบและนกกระสาและเทวดาจะมาเต้นออกกำลังกายพร้อมกับเด็กๆใครอยากออกกำลังกายแล้วปรบมือห้าครั้ง ชักโอเอวเอวใส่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 เอว เฮ้ยเฮ้ย น่ารักคนไหนใส่เอวน่ารักเดี๋ยวจะให้ไปจับมือกับพี่กบน้อย เฮ้ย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 จ้า โอ้โหน่ารักมากค่ะ
กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง
กบเอ้ยทำไม
จึงร้องที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวดท้องเอ๋ยทำไมจึง
ก็ ท้องทำไมปวดล่ะลูก
เอ๋ยทำไมจึงปวดที่ท้องมันปวดเพราะว่ากินข้าวดิบ
กินข้าวดิบค่ะท้องก็เลยปวด
ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบที่ข้า มันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ
ไฟดับก็เลยข้าวดิบค่ะ
ทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียกฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียกฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียกที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตกฝนเอ๋ยทำไมจึงตกฝนเอ๋ยทำไมจึงตกที่ฝนมันตกเพราะว่ากบมันร้อง
ก็เพราะกบมันตก ก็เพราะ กบมันร้องค่ะฝนกำลังตกเลยเฮ้ย
เอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง
เฮ้ยเฮ้ยจ้า
ที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวดท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด
เอ้ยทำไมจึงปวด
ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด
ท้องเอ้ยทำไมจึงปวด
ที่ท้องมัน
ที่ท้องมันปวดก็เพราะข้าว
กินข้าวดิบ
ดิบหอม
ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับไฟเอ๋ยทำไมจึงดับไฟเอ๋ยทำไมจึงดับที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียกฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียกฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียกที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตกฝนเอ๋ยทำไมจึงตก
ฝนเอ้ยทำไมจึงตก
ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตก
ก็เพราะกบมันร้อง โอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้เราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเจ้ากบน้อยไปแล้วเดี๋ยวเรามาขอบคุณครับใครขอบคุณครับขอบคุณค่ะเสียงดังเดี๋ยวจะให้พี่กบพี่เทวดาและพี่นกกระสามายืนส่งขึ้นห้องเลยนะคะเอาดังๆเลยนะใครอยากให้คุณครูทุกท่านลงมานะเดี๋ยวจะมาจับมือกันด้วยหนึ่งสองสามเชิญโอ้ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปส่งเลยนะคะแยกย้ายเข้าชั้นเรียนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วคุณครูจะพาเดินส่งเลยลูกมาเลยค่ะเดินเลยนะคะมาส่งกบน้อยเทวดาน้อยแล้วก็นกกระสาช่วยส่งเด็กๆทุกห้องเลยนะคะวันนี้เราจะพาเด็กๆจับมือกันหน่อยสิโอ๊ยน้องๆอยากเห็นมาเลยค่ะอนุบาลหนึ่งมาช่วยรับส่งเลยค่ะ พาจับพาเข้าห้องหน่อยค่ะ โอ้นกกระสาพา